สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอ้อยจะพามาทำเค้กกล้วยหอมแบบอบกันนะคะ กล้วยหอมสุกงอม หกร้อยห้าสิบ กรัมน้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ยายเอากล้วยหอมไปปั่นนะคะ แล้วก็ผสมน้ำมะนาวพักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แป้งสาลี ยายใช้พัดโบกนะคะ เป็นแป้งทำเค้กค่ะ จะทำให้ขนมเรานุ่มนะคะ เบกกิ้งโซดา สิบห้า กรัม ผงฟู สิบ กรัม เกลือ ห้า กรัม ยายก็จะใส่แล้วก็ร่อนแป้งไว้นะคะ ใส่แป้งให้ครบตามจำนวนค่ะ ยายจะแบ่งร่อนสองรอบค่ะ เมื่อร่อนเสร็จแล้วก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ก็จะมาทำตัวไข่นะคะ เนี่ยค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ ก็มาทำไข่นะคะ ไข่ไก่เบอร์หนึ่ง หกฟอง ให้เป็นไข่ใหม่หน่อยนะคะ ขนมจะขึ้นฟูดีค่ะ น้ำตาลทราย ห้าร้อย กรัม ใครไม่ชอบหวานลดได้นะคะ สูตรนี้หวานค่ะ นมสดรสจืด สองร้อยเจ็ดสิบ กรัมค่ะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ยายใช้ยี่ห้อนี้ บังเอิญที่บ้านมียี่ห้อนี้อยู่แล้ว น้ำมันรำข้าวคิงค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม แล้วเราก็จะผสมตีส่วนผสมให้เข้ากันจนน้ำตาลละลายดีนะคะ ทำง่ายค่ะสูตรนี้ แค่ผสมของเหลวเข้าด้วยกัน แล้วก็เอาของแห้งมาใส่ค่ะ เมื่อเราปั่นดีแล้ว เราก็มาตักดูค่ะว่าน้ำตาลทรายละลายหมดหรือยัง เนี่ยค่ะ เมื่อละลายหมดแล้ว เห็นไหมคะ ละลายหมดแล้ว ก็เอากล้วยที่เราผสมน้ำมะนาวที่ครบเวลาแล้วนะคะ ครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ดำหมดแล้วนะคะ เราก็เอามาใส่เลยค่ะ เอาออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ปั่นผสมแค่พอเข้ากันเท่านั้นค่ะ เราก็จะเติมแป้งค่ะ แป้งที่เราร่อนไว้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ เทไปทีเดียวหมดเลยก็ได้ค่ะ หรือใครจะแบ่งใส่สองรอบสามรอบก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ยายสะดวกแบบนี้ค่ะ ไม่ชอบทำอะไรที่มันยุ่งยากมากนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ฟูเหมือนกัน คนผสมแบบนี้ก่อนค่ะ นี่เห็นไหมคะ แป้งจะได้ไม่ฟุ้งกระจาย แล้วเราก็ปั่นแค่ให้แป้งไม่เป็นก้อนก็พอแล้วค่ะ ทำง่ายๆค่ะ สูตรนี้ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ เมื่อเราตีไปสักพักเราก็จะมาปาดขอบอ่างนะคะ เพื่อให้แป้งที่เกาะอยู่ด้านข้าง ลงไปให้เราตี นี่ค่ะ ตักขึ้นมาดูนะคะ แค่แป้งไม่เป็นเม็ดก็พอแล้วค่ะ ไม่เป็นก้อนนะคะ เราก็มาตักใส่พิมพ์เลย ถ้วยที่ยายใช้เป็นถ้วยจีบนะคะ ปากถ้วยกว้างเจ็ดเซนครึ่ง ก้นถ้วยกว้างห้าเซนครึ่งค่ะ ถ้าทำใส่ถ้วยแบบนี้สูตรนี้จะได้ห้าสิบถ้วยนะคะ แต่ว่ายายไม่ได้ทำใส่ถ้วยเล็กทั้งหมดค่ะ อบด้วยไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบนาทีค่ะ แล้วแต่เตาใครเตามันนะคะ ถ้วยฟอยล์อบด้วยไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศาประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีค่ะ ถ้วยฟอยล์ที่ยายใช้เบอร์ใหญ่นะคะ สี่ศูนย์ศูนย์หก ค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ดูถ้วยใหญ่นะคะ ใหญ่ค่ะ ยายใส่ประมาณ สามร้อย กรัมได้ค่ะ ต่อหนึ่งถ้วยนะคะ ถ้วยใหญ่ เค้กกล้วยหอมดูเนื้อค่ะ นี่ค่ะ ฟูนุ่มนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ